หยุดปัญหาทุเรียนเล็กโตช้า พืชผัก พริก คะน้า ขาดธาตุอาหาร ต้นไม่โต ใบเล็ก ต้นแคระแกน ยอดแห้ง ผลผลิตไม่ได้คุณภาพ ด้วยอาหารพืช อะมิโนปลาทางด่วนสกัดเข้มข้น อามีน่าบราวน์ อาหารครบในขวดเดียวมากกว่า 24 ชนิด ป้องกันการขาดธาตุอาหาร ช่วยเร่งการเจริญเติบโต เสริมความแข็งแรง ช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์แสง สร้างพลังงาน เร่งการแตกราก แตกยอด แตกกอ สะสมอาหาร เพิ่มน้ำหนัก จบครบในขวดเดียว อัตราการใช้ 20 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบ สามารถใช้ได้กับทุกพืช ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ทุเรียน มะม่วง ลำไย มังคุด ช่วยให้ใบเขียวสะสมอาหารพร้อมในการออกดอกออกผลอย่างสมบูรณ์ พืชผัก คะน้า กวางตุ้ง พริก มะเขือ พืชไร่ พืชสวน มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด และในนาข้าว ช่วยให้ใบเขียว ต้นตรง ใบธงตั้ง แตกกอดี ออกรวงเสมอกัน ทักแชทรับโปรโมชั่นจำกัดเพียง 100 ท่านแรกเท่านั้น อามีน่าบราวน์ 1 ลิตร จากปกติ 650 บาท วันนี้เหลือเพียง 219 บาท จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มทุกออเดอร์ ท่านใดสนใจ ทักแชทที่เพจนี้ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ